สวัสดีครับ วันนี้แท็กซี่ชัวร์ทั่วไทยก็ได้เดินทางออกจาก อำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นมุ่งหน้าไปที่ อำเภอโกสุมพิสัย มหาสารคาม เพื่อ รับลูกค้าตามเวลานัดหมาย ส่งต่อที่สนามบินขอนแก่น ตอนนี้เราก็วิ่งผ่านอำเภอเชียงยืนมาแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปรับลูกค้าส่งสนามบินกันครับ ถึงสนามบินเรียบร้อย เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางครับผม ท่านใดสนใจ ที่จะเดินทางไปยัง สนามบินสถานีรถไฟบขส สถานที่ราชการหรือสถานที่ต่างๆต่างจังหวัดต่างอำเภอ ท่านสามารถจองรถล่วงหน้า โทรมา หาเราปรึกษา เราได้เรื่องเส้นทางอะไรต่างๆ เรียกใช้บริการเราได้ครับราคามิตรภาพ ปลอดภัยทุกเส้นทางครับผม แท็กซี่ชัวร์ทั่วไทย ไปทุกที่ที่มีทางครับ แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ ไปกันต่อเลย